สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผมบ่าวนัสวายนี่ครับ กะมาพบมาพ้อกันที่เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ พ้อกันคราวแลงมื้อนี้นะครับ เอาเป็นเมนูบ้านๆที่เก่าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็มื้อนี้ก็จะนำเสนอเป็น ต้มข่าปลาสลิดนะครับเนาะ นี่ ผมทอดไว้แล้วนะ เพราะว่ามันบ่อยากให้เปลืองเวลาพ่อแม่พี่น้องเขาเนาะครับเนาะ ต้มข่าปลาสลิดมื้อนี้แบบบ้านๆเลยครับ เอาแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งโลดนะครับเนาะ นี่แหละครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมมีกะทินะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอม มะนาวนะครับ พริกหั่นเฉียงนะครับ ต้นหอม แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็อันนี้พระเอกเรา ปลาสลิด ผมทอดเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวคันบ่เชื่อผมจะเอาก้างมันให้เบิ่ง ผมก็ทอดกรอบแล้วนะครับ คันบ่เชื่อนี่ เดี๋ยววางกล้องแป๊บนึง นี่ครับ ปลาสลิดของแท้นี่ ทอดกรอบเรียบร้อยนะครับ ผมรอเอาแต่เนื้อมันนะครับเนาะ มาลุยกันเลยครับ เว้าหลายใหญ่ฮะ นะครับ ลุยกันเลย กะทิครับ กะทิ ใส่กะทิลงไป นี่ เดี๋ยวเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันจักหน่อยครับ นี่ครับ กะทิแตกมันละ เติมน้ำนิดนึงครับ เป็นน้ำเปล่าก็ได้ น้ำซุปก็ได้นะครับเนาะ ผมเอาน้ำเปล่านะครับ นี่ครับ ข่าตะไคร้ลงไปเลยครับ หอมแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดครับ มาครับบาดนี้หม้อเดือดได้ที่แล้ว <coughs> มาปรุงรสกันเลยครับ เกลือ น้ำปลา น้ำมะขามเปียกครับ นี่ครับสีสันเริ่มออกแล้วเพราะว่า ถึกน้ำมะขามเปียกนะครับเนาะ พริกตามนะครับ ผมเล่นสีสันก็เลยใส่พริกแน่หน่อย ผมเล่นสีสันผมเลยใส่พริก ขั้นตอนต่อไปครับ ปลาสลิดทอดลงเลยครับมาเนี่ยโอ้กรอบ นี่ นี่ครับสีสันออกมา น่ารับประทาน ครับปรุงรสด้วย ผงปรุงรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเอาพอดีแล้วครับ เพิ่มความแซ่บนะครับผมใส่มะนาวอีกน้อยนึงนะครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับซีกหนึ่ง โอ้หอมมากครับหอมหอม นี่ครับหอมมากเลย นี่ ต้มแบบมาครับ ให้ เครื่องแกงกับปลามันเข้ากันนะครับเนาะ นะครับ ได้ที่แล้ววันนี้สุดท้ายครับ เดี๋ยวปิดแก๊ส ครับ ต้นหอม โรยเลยครับ นี่ ต้นหอมโรยเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ต้มข่าปลาสลิดครับ แบบบ้านๆเลยนะครับเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่ยากครับ บ่ยาก สุดท้ายแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ มีโชคตลอดปี วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ